มีคำบอกเล่าจาก ผู้ชายฝรั่งคนหนึ่งบอกว่า สิบ สิ่งที่จะต้องคิดให้ดีก่อนที่จะมีเมียเป็นผู้หญิงไทยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิดปูนปั้นเมียฝรั่งอเมริกาค่ะ สำหรับคลิปนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับ เรื่องที่มีผู้ชายฝรั่งคนหนึ่งบอกว่า สิบ สิ่งที่จะต้องรู้ก่อนที่จะตัดสินใจ มีเมียเป็นผู้หญิงไทยค่ะ ผู้ชายคนนี้เขาได้อาศัยอยู่ในประเทศไทย กับภรรยาของเขานานหลายปีพอสมควรแล้วนะคะ และเขาก็ได้ ออกมาเขียนข้อความบอกว่า สิบ สิ่งที่จะต้องรู้เมื่อเราจะต้องตัดสินใจแต่งงานกับผู้หญิงไทย โดย สิบ สิ่งนั้น เขาบอกว่า คุณไม่มีวันที่จะสำคัญไปกว่าครอบครัวของเธอ โดยเฉพาะแม่ของฝ่ายหญิง ถ้าต้องการเป็นคนสำคัญในชีวิตจริงของเธอ เลิกคิดไปได้เลย เพราะสำหรับคนไทยแล้วเนี่ย ครอบครัวของเธอเป็นอันดับหนึ่งเสมอ แต่ถ้าคุณ ดูแลครอบครัวของเธอเป็นอย่างดี นั่นก็หมายถึงว่าคุณเป็นหนึ่งในสมาชิก ของครอบครัวเธออย่างแน่นอน ข้อต่อมาคือพึงระลึกไว้เสมอว่าผู้หญิงไทยนั้นชอบกินของเผ็ด รวมทั้งชอบกินอะไรแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นของเหม็นก็กินได้ เขาน่าจะหมายถึงปลาร้ามากกว่านะคะเพื่อนๆค่ะ ข้อที่สามเขาบอกว่าผู้หญิงไทยจะไม่สนใจรูปลักษณ์ภายนอก ถ้าเธอรักจริง ไม่สนใจว่าคุณจะอ้วน จะผอมสูงต่ำดำขาวอายุมากหรืออายุน้อย ถ้าคุณเป็นคนจิตใจดี ผู้หญิงไทยรักเสมอค่ะ ข้อที่สี่เขาบอกว่า ผู้หญิงไทยนั้นอยากจะมีลูก จะสังเกตได้ว่าผู้หญิงไทย แต่งงานกับฝรั่งหลายๆคนที่สูงอายุ ฝรั่งอายุหกสิบแล้วเนี่ยก็ยังมีลูกกับผู้หญิงไทย คนไทยนั้นอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ ผู้ใหญ่ดูแลเด็ก และเด็กก็ดูแลผู้ใหญ่ เป็นธรรมชาติของคนไทย ข้อที่ห้า เขาบอกว่าสาวไทยนั้นเป็นคนที่ชอบธรรมชาตินะคะ ชอบทำสวน ชอบเดินในสวน ชอบปลูกผักทำสวน ถ้าหากว่าอยากจะเดทกับสาวไทยเนี่ย จะต้องพาเธอไปในที่ที่เป็นธรรมชาติ มีธรรมชาติสวยๆ แล้วเธอจะชอบ ทำให้เธอให้คะแนนคุณเต็มสิบเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้านิดนำมาฝากเพื่อนๆว่าฝรั่งเขาให้คำแนะนำเกี่ยวกับฝรั่งที่ต้องการจะมีภรรยาเป็นคนไทยไว้สิบข้อ แต่คลิปนี้ป้านิดขอนำมาเล่าสู่ฟังแค่หนึ่งอ่าแค่ห้าข้อก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาไว้คลิปหน้าป้านิดจะมาเล่าสู่ฟังต่อค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆค่ะหลังจากที่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้ไปแล้ว หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใด โปรดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ และถ้าหากชอบก็กดไลค์กดแชร์ ท่านผู้ชมใหม่ก็ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปในโอกาสต่อๆไปของป้านิด ขอบคุณที่ติดตามรับชม บาย